สวัสดีครับ สายป่วน Family สวัสดีครับ วันนี้พามาดูตู้จดหมายหน้าบ้านนะครับผม มีจดหมายอะไรมาส่งครับ ไปชมกัน โอ้โห ซองจดหมายมาจาก Google AdSense นะครับทุกคน นี่แหละครับสิ่งที่รอคอยของยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ในที่สุดก็ได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวนะครับผม มาแล้ว สิ่งที่รอคอย ฮะ มาถึงแล้วครับผม สิ่งที่ยูทูบเบอร์ทุกคนรอคอย น้องภูมิง่วงนอนแล้วครับ น้องภูมิจะนอนหลับแล้วครับ น้องภูมิง่วงนอน
ภูมิหลับแล้วครับ
<laughs> ภูมิหลับแล้วครับ
ภูมิหลับแล้วครับ
สิ่งที่ยูทูบเบอร์ทุกคนรอคอยนะครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง Google AdSense ครับผม ข้างในซองนี้ก็จะมีรหัสพิน เราก็ต้องเอารหัสพินไปใส่ในช่องของเรานะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ ถึงจะได้รับเงินจาก YouTube นะครับ อันนี้ของทางช่องก็มีข้อความส่งมาทาง Gmail ว่า ส่งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนที่แล้ว ก็บอกว่าจะมาถึงประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับผม ทาง YouTube บอกว่า ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์จะมาถึงครับผม ก็มาถึงแล้ว ประมาณ สอง สัปดาห์กว่าๆ สุดยอดครับ ในที่สุดก็มาถึง สู้ๆนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ ดูหน้าน้องภูมิก่อน <laughs> น้องภูมินอนหลับแล้วครับ <laughs> สายป่วน สายป่วนนอนหลับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องภูมิด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ